สวัสดีค่ะสวัสดีชาวราศีกรกฎคลิปนี้เป็นความรักความสัมพันธ์ของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีกรกฎนะคะใครไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไปไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะเดี๋ยวเป็น mindset ที่ไม่ดีเดี๋ยวไปหวาดระแวงกันเรื่องราวสลับกันได้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครอย่าเอาไปตัดสินใดๆทั้งสิ้นดูเป็นแค่แนวทางดูเป็นแค่นิทานนะคะก็แล้วก็อย่าจริงจังมากอยากดูดวงของคุณเปิดไพ่เป็นเรื่องราวของคุณคำถามของคุณนะคะ พื้นดวงของคุณแอดไลน์มาได้เลยค่ะรับดูดวงส่วนตัวนะคะราคาค่าครูโปรโมชั่นตอนนี้แล้วก็สำหรับใครที่แอดด้วย ID ไม่เป็นนะคะเอา QR code มาวางให้แล้วนะคะสำหรับคนที่ถามหานะมีคนถามหา QR code ค่ะนะมาเริ่มกันเลยนะคะขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยว่าอดีตที่ผ่านมาทำไมถึงบอกว่า ความสัมพันธ์แบบมีปัญหามีประเด็นกันเนาะมาดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นเรื่องราวโดยรวมเนาะสลับกันได้มาดูค่ะ เจ็ดดาบการทำอะไรลับหลังปิดบังซ่อนเร้นนะแล้วไม่ได้ทำอย่างเดียวไม่ได้ทำครั้งเดียวทำซ้อนซ้อนซ้อนแล้วตอนนี้มันตามมากระทบมากๆมัน มาทำให้เกิดปัญหานะคะไพ่บอกว่ามันเป็นความรักค่ะพวกคุณรักกันนะคะแต่มันมีคนหนึ่งที่รักพร้อมทุ่มเทให้ทุกอย่างส่งมอบความรักให้เต็มที่สองมือฉันยื่นให้คุณแต่อีกคนหนึ่งกลับรับอย่างเดียวความรักมันต้องเป็นรักที่ประคับประคองและคิดเหมือนกันตรงกันนะคะมีบางอย่างที่แตกต่างกันได้แต่ความรักมันต้องเหมือนกันค่ะต้องเท่ากันนะ ใส่ใจกันดูแลกันเช่นเดียวกันฉะนั้นไพ่บอกว่ามันเป็นความรักนะจริงๆความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เป็นความรักแต่คนหนึ่งเขาอาจจะยังไม่พร้อมจะหยุดอยู่ที่เรานะคะไพ่บอกว่า The Magician อาจจะมีชาวราศีกันหรือคนเกิดวันพุธเข้ามาเกี่ยวข้อง ควีนถือดาบไพ่บอกว่าช่วงหนึ่งความสัมพันธ์ดูดีมากเลยเขา ช่วยหรือแก้ปัญหาหรือให้คำปรึกษานะดีมากดูเขาเป็นคนฉลาดรอบรู้นะหรือตัวคุณเองก็ได้ฉลาดรอบรู้และไปรู้เรื่องราวที่ไม่ควรรู้เช่นไปรู้ในสิ่งที่เขาทำเบื้องหลังเบื้องลึกของคุณมันเกิดเรื่องขึ้นบางครั้งเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำแล้วกับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไพ่บอกว่าควีนถือดาบเกิดขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มมีประสบการณ์หรือเขากระทำบ่อยจนเรารู้สึกเกิดการหวาดระแวงแล้วก็ต้องส่องต้องคอยจับพิรุธแล้ว ก็ค่อนข้างฉลาดซะด้วยนะเราอ่ะก็ค่อนข้างฉลาดมันก็เลยไปเห็นในสิ่งที่ ควรรู้ควรเห็นนะคะควรรู้ควรเห็นในที่นี้แปลว่าเราจะได้ไม่ต้องถูกปิดหูปิดตาอีกต่อไปมันแล้วมันความสัมพันธ์มันเลยกลายเป็นว่าอยู่กันแบบหวาดระแวงอะค่ะอยู่แบบว่าไม่ไว้ใจเนี่ยช่วงเวลาที่ผ่านมานี้นะก่อนหน้านี้มาแล้วคุณก็เริ่มหันข้างออกความสัมพันธ์มันไม่ได้หันหลังไปเลยนะหันหลังแปลว่าคุณถอยออกมาเลยแต่ว่าหันข้างก็คือปล่อยเนี่ยปล่อยในความรู้สึกว่ามันไม่ไหวเนี่ยมันอยู่ก็มันก็เครียดฉะนั้นคุณก็เริ่มแบบเพิกเฉยแล้วก็มีกำแพงที่มาป้องกันตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ บอกว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเหนื่อยมากๆนะแต่ก็ตัดกันไม่ได้นะให้บอกให้รู้ว่าเขานะเอาแต่ตัวเองรักแต่ตัวเองทำร้ายคุณนะ ให้คุณเห็นอย่างนี้แต่ก็ยังตัดกันไม่ได้บางคนตัดไม่ได้เพราะอะไร10ไม้นะคะภาระที่แบกรับหรืองานที่ทำร่วมกันหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกี่ยวโยงกันมาความรู้สึกความสัมพันธ์ที่มันเกี่ยวข้องกันมานานมันก็ตัดไม่ได้บางคนญาติพี่น้อง เกี่ยวข้องกันอะไรเงี้ยอยู่ใกล้ๆกันอะไรมันก็ตัดกันไม่ได้นะคะก็ความสัมพันธ์มันก็เลยยังคงคาราคาซังแต่ให้ระวังกับปัญหานะคุณก็อาจจะระวังมาแล้วมันเป็นปัญหาที่มันตามมาตอนนี้ก็คือ เรื่องบางเรื่อง ความลับบางความลับมันจะถูกเปิดเผยออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วชาวกรกฎเนี่ยเป็นคนที่แบบค่อนข้างฉลาดนะก็ส่องเก่งรู้เก่งพิจารณาแล้วก็นะ เห็นนะ <laughs> เห็นนะ เดาเก่งด้วยนะเหมือนคนมีเซนส์ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ The Magician ขึ้นมา มาดูค่ะพลังงานของคุณ5ใบและเขา5ใบประจำวันที่ 15-30 กันยาขอดูหน่อยค่ะพลังงานของคุณ5ใบและเขา5ใบค่ะชาวราศีกรกฎ ของคุณ5ใบคู่กรณีคุณ5ใบคู่กรณีคือใครคือคนนั้นแหละคนที่คบคนที่คุยคนที่มีปัญหากันอยู่8ดาบ2เหรียญนะคะ4ไม้เท้า Wheel of Fortune The Star นะมีชาวราศีกุมมาเกี่ยวข้องได้คนที่ทำงานเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นักร้องนักแสดงนะเป็นดาว TikTok นะเป็นคนรูปร่างหน้าตาดีถึงไม่หน้าตาดีก็มีแสงนะคะเป็นคนเด่นคนดังอะไรเงี้ยก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารก็ได้นะคะมาดูกันเขาบ้างค่ะคู่กรณีคุณ5ใบนะคะ5ใบก็5ใบนั่นแหละแล้วก็6ดาบค่ะ The Chariot ไพ่ของคุณมาแล้วนะตัวตนคุณมาแล้วนะคะเขาคิดถึงคุณนะเรื่องราวเกี่ยวกับคุณอยู่นะ เด็กถือเหรียญค่ะ The Magician เห็นไหมนะมาแล้วนะเมื่อก่อนเขาเป็นคนที่แบบ พูดเก่งคุยเก่งฉลาดคล่องตัวหรือเปล่านะเป็นคนที่แบบหัวคิดทันสมัยว่องไวนะ คิงถือดาบนะเมื่อกี้ได้ควีนถือดาบตอนนี้ได้คิงถือดาบนะอ่ะพลังงานนะคะของคุณ8ดาบเดือนนี้จะมีเรื่องที่ทำให้อึดอัดและปลงไม่ได้นะตัวคุณนี่แหละบางเรื่องราวอ่ะมันเหมือน คุณ จะแบบทั้งที่บางช่วงอ่ะเริ่มถอยออกมานะแต่มันมีอะไรมากระทบจิตใจอีกในช่วงเดือนนี้ปัญหาภาระหนี้สินปัญหาความสัมพันธ์ที่มันแบบ หาทางออกไม่ได้เราเครียดหรือมีเรื่องเข้ามาทำให้เครียดไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงคนที่ไม่ปลงนะฉะนั้นเตือนคุณนะคะเตือนคุณว่าลองปลงดูนะลอง อย่าไปผูกมัดตัวเองกับเรื่องราวหลายๆหลายสิ่งหลายอย่างอะไรปล่อยได้ก็ปล่อยไพ่ใบนี้เขาไม่ได้มัดไว้แน่นค่ะถึงแม้ดาบปัญหารอบทิศเลยดาบคือปัญหา ขวางคุณไว้รอบทิศเลยแต่ถ้าคุณแกะออกแล้วก็เปิดตาขึ้นนะแล้วเดินออกมาจากที่ที่มันเฉอะแฉะแบบเนี้ย ทุกอย่างมันจะเบาลงนะคะแค่คุณต้องปลงค่ะไพ่ใบนี้เตือนคุณว่าคุณต้องปลงนะอย่าเอาเรื่องราวต่างๆมาฝังใจมากมันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้านะคะมันจะกลายเป็นโรคที่วิตกกังวลหรือว่าแบกรับมากจนเกินไปไพ่บอกว่าความคิดของคุณถึงแม้ตัวคุณจะอึดอัดในเรื่องบางเรื่องแต่ก็พยายามประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์ก็นะประคับประคองไปอย่างนี้ยังวนเวียนยังไม่ข้ามบางคนห่างหายกันไปไม่พูดไม่คุยถามว่าเลิกไหมนะมันก็ไม่เลิกหรอกมันก็ยังก่อกวนความรู้สึกอยู่ไม่งั้นคุณจะเป็นแบบนี้หรอแล้ว ทุกอย่างมันแค่ยังประคับประคองแต่จิตใต้สำนึกคุณถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกทั้งตัวตนเป็นแบบนี้ความคิดเป็นแบบนี้แต่ จิตใต้สำนึกของคุณในช่วงเวลานี้นะคะยังหวังความมั่นคงอาจจะไม่ใช่เรื่องของความรักก็ได้นะคะอาจจะแบบพยายามที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะ บางคนที่เครียดนะในบางกรณีนะคะอาจจะเคยพูดถึงเรื่องของการแต่งงานเคยหวังถึงการแต่งงานกับคนคนนี้นะคะ นะบางคนอยู่ด้วยกันแต่ยังไม่ได้แต่งงานบางคนอยากจะแต่งงานวางแผนไว้หรือบางคนอยู่ด้วยกันแล้วไม่ต้องแต่งงานก็ได้อยากจะซื้อบ้านซื้ออะไรเนี่ยค่ะมันเป็นจิตใต้สำนึกนะคะฉะนั้นบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างอย่าเอาไปกดดันตัวเองนะคะจิตใต้สำนึกเราคาดหวังถึงการมีบ้านมีความพร้อมที่ดีมันเป็นทุกคนมันหวังได้แต่นะก็อย่าเอาไปกดดันตัวเองนะคาดหวังหรือบางคนไปได้ข่าวของคนรักของเราจะแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยมันก็เลยฝังใจมากไปเนี่ยไพ่บอกว่า Wheel of Fortune นะอดีตที่ผ่านมาคุณได้ถูก ดำเนินชีวิตตามโชคชะตานะคะ โชคชะตาตอนนี้ดวงดาวเปลี่ยนแล้วอันนี้คือโชคชะตานะวงล้อแห่งโชคชะตาช่วงอดีตที่ผ่านมาทำดีก็ได้ดีนะทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีในสิ่งนั้นนะคะไพ่บอกว่า คุณไม่สามารถฝืนได้นะโชคชะตาเกิดขึ้นในอดีตถ้าโชคชะตาเกิดขึ้นในแนวโน้มชีวิตคุณแปลว่าช่วงเวลานั้นคุณจะต้องดำเนินชีวิตตามโชคชะตาของคุณ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นในความคิดหรือจิตใต้สำนึกมันแปลว่าคุณจะกำหนดชีวิตตัวเองให้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นให้สิ่งนี้มันเป็นไปได้ฉะนั้นอดีตคุณผ่านมาแปลว่าอะไรที่ทุกข์อะไรที่ยากอะไรที่สบายอะไรที่มีความสุขโชคชะตากำหนดเขาส่งมาให้คุณค่ะนั่นคือ energy นั่นคือพลังที่คุณต้องรับนะคะฉะนั้นเวลาอดีตที่ผ่านมานะแล้วไพ่ใบนี้นะคะมันก็บ่งบอกถึงการทำดีก็ต้องได้ดีทำชั่วก็ต้องได้ชั่วทีนี้มาดูแนวโน้มของคุณถึงแม้ว่าคุณจะอึดอัดแต่ทุกอย่างจะค่อยๆคลี่คลายทุกอย่างจะค่อยๆฟื้นฟูในที่นี้อาจจะไม่ใช่ความรัก อาจจะเป็นจิตใจอาจจะเป็นหน้าที่การงานอาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์แต่นะคะบ่งบอกเลยว่าจิตใจคุณจะปรับเหมือนต้นไม้ที่มันห่อเหี่ยวเหมือนต้นไม้ที่มัน เจ้าของไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปอยู่ที่อื่น 2-3 เดือนแล้วกลับมารดน้ำอะค่ะนั่นแหละมันจะค่อยๆฟื้นฟูแล้วมันจะแตกกิ่งก้านถึงแม้วันนี้ตัวคุณจะรู้สึกว่าโอ้โหฉันไม่ไหวฉันมองไม่เห็นอะไรเลยหรือว่าฉันปวดระวังสุขภาพนะเตือนด้วยค่ะระบบถ้าใครที่ชอบกินของมันเยอะๆระวังระบบ ไขมันในเลือดนะคะนะไขมันในเลือดการเดินของเลือดนะไม่ปกตินะคะแล้วก็สายตานะสายตาต่างๆกระดูกด้วยนะคะให้ระมัดระวังอาจจะเจ็บป่วยในช่วงข้อต่อตามกระดูกตามอะไรอย่างนี้นะคะฉะนั้น ใบนี้อาจจะไม่ใช่คุณจมปักแต่ก็ระวังสุขภาพแต่พอปลายเดือนหรือว่าแนวโน้มอะไรคุณผ่อนคลายนะปงทุกอย่างจะค่อยคลี่คลายนะความรู้สึกหรือเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นนะมาดูเขาบ้างค่ะชาวราศีกรกฎนะคะชาวราศีกรกฎไพ่ของเขานะคู่กรณีของคุณช่วงเวลานี้นะเขายังคงดำเนินชีวิตเหมือนกับไปข้างหน้า ถ้าเขามีความสัมพันธ์กับใครหรือมีปัญหาอะไรเขายังคงต้องไปกับสิ่งนั้นอยู่ถ้ารักสามเศร้าหรือปัญหาที่เขาสร้างขึ้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดีย บุคคลที่สามหรือปัญหาที่พวกคุณมีอยู่เขาไม่ได้ทอดทิ้งอะไรเลยนะเขาจะเอาปัญหานั้นไปด้วยนะ ถ้ามีบุคคลภายนอกหรือครอบครัวเขาครอบครัวเราที่เป็นปัญหาเขาไม่ได้ตัดออกค่ะเขาสามารถแบกสิ่งนี้ไปปัญหาของความสัมพันธ์หรือชีวิตเขายังคงดำเนินต่อไม่มีการหยุดนิ่ง เขาช่วงเวลานี้ความคิดของเขาคือ The Chariot คิดถึงคุณเลยนะในเรือลำนี้นะต้องมีคุณไปด้วยนะรักหรือไม่รักไม่รู้ไปพร้อมกับอะไรไปพร้อมกับดาบดาบคือปัญหาคืออุปสรรคไปพร้อมกับดาบเลยค่ะนะ The Chariot นะวางแผนคิดถึงคุณหรือวางแผนที่จะเอาชนะคุณหรือเอาชนะใจคุณหรือว่าทำบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคุณ The Chariot เป็นนักรบนะคะนักรบวางแผนแพ้ไหมไม่แพ้เหมือนเขาทำอะไรตอนเนี้ยการไปแบบนี้ก็อาจจะไปแบบมีแบบแผนนะนักรบวางแผนจะ ลงสู้ศึกครั้งนี้วางแผนให้แพ้มันก็ไม่ได้คนนี้มีการคิดวางแผนหรืออีกอย่างนึงเห็นไหมลงเรือแล้วไพ่ใบนี้แปลว่าการเดินทางเขามีแผนการเดินทางเนี่ยเขามีแผนการเดินทางหรือนะฮะมีเกณฑ์ที่จะขยับทำอะไรบางอย่างแบบมีรูปแบบแผนนะคิดหนึ่งคิด มายืมเงิน <laughs> มายืมเงินคุณเพราะว่ามีคุณอยู่ตรงนี้ถูกไหมหรือว่าคิดที่จะเริ่มทำอะไรเกี่ยวกับคุณก็ได้จิตใต้สำนึกบอกว่ามีการเริ่มใหม่นะคะหรือนะเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยหรือเกี่ยวข้องกับการเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะเริ่มทำอะไรใหม่ๆลงทุนใหม่คบคนใหม่ก้าวทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นการเริ่มต้นเพราะว่าในอดีตเหมือนเขาได้ทำมาแล้วในระดับหนึ่งนะ The Magician ช่วงเวลาที่เขาแบบ เป็นคนที่แบบทำอะไรก็เจอแต่แบบ ทำเหมือนง่ายอ่ะบางคนแบบ กว่าจะผ่านเรื่องบางเรื่องได้เขาได้มาแบบฟลุกๆเขาได้แบบเอ้ยไม่น่าเป็นไปได้ไพ่ The Magician มันคือปาฏิหาริย์มันคือเรื่องที่แบบคนฉลาดคนรอบรู้ทำเขามีเป็นนักพูดที่ดีเป็นนักคิดที่ดีไพ่ใบนี้คือคนเก่งเลยนะคะไพ่ใบนี้คือคนเก่งเลยนะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นอันดับหนึ่งที่พลอยชอบมากๆนะคะไพ่ใบนี้นะ ก็คือ The Magician แล้วคนเกิดวันพุธราศีกันด้วยแล้วพลอยก็เกิดวันพุธราศีกันฉะนั้นไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงคนที่แบบรอบรู้อะแล้วก็ฉลาดทำอะไรเหมือนมันแผงๆนะ แต่ มีโอกาสฟลุกๆเรื่องดีๆเข้ามาฉะนั้นในอดีตเขาได้สร้างหรือทำเรื่องบางเรื่องไว้แล้วเขามีความคิดที่จะสานต่อสิ่งนั้น ช่วงเวลานี้เดือนนี้เขาค่อนข้างระวังตัวนะได้ไพ่ดาบทั้งคู่เลยตัวตนแล้วก็คิงถือดาบเขาค่อนข้างระวังตัวไม่ยอมเสียเปรียบใครง่ายๆแล้วก็ค่อนข้างเย็นชานะคือมาเหนือ ผิดไม่ผิดฉันไม่ขอโทษฉันไม่ทำอะไรทั้งนั้นในช่วงเวลานี้ถ้าใครคิดจะให้เขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนนิสัยหรือทำอะไรเขามีพลังงานของการแอนตี้หรือต่อต้านมากๆสู้ยิบตานะ ถ้าแบบพูดเถียงกันเขาก็พร้อมสู้เลยนะฉะนั้นคนเนี้ยอาจจะเป็นทหารตำรวจได้ด้วยนะคะที่คุณไปเกี่ยวข้องเนี่ยคืออารมณ์ของเขาเลยในช่วงเวลานี้ไม่รู้สึกผิดนะป้องกันคนคนนี้เหมือนคนที่แบบยิ่งได้ไพ่ใบนี้นะเหมือนคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ผ่านเรื่องดีมาก็เยอะผ่านเรื่องร้ายมาก็เยอะร้ายเพราะอะไรเพราะว่าเป็นดาบคิงถือดาบคนที่จะเป็นระดับคิงต้องผ่านอะไรมาแล้วดาบอะถือดาบมาแสดงว่าผ่านปัญหามาเยอะเราก็รู้หลายสิ่งหลายอย่างในเดือนนี้เขาอาจจะเดินทางหรือมีการขยับแต่ขยับแบบมีอุปสรรคนะสู้แบบมีอุปสรรคเหมือนกันทีนี้มาดูกันค่ะคุณก็ได้ตัวตนเป็นดาบนะแล้วดาบเยอะกว่าเขาด้วยเขาได้แค่6ค่ะคุณได้8นะแต่ของคุณอ่ะมันเป็นไพ่ลักษณะของคุณปลงได้ทำไมคุณไม่ปลงอะไรเงี้ยคุณตัดมันเรื่องที่คุณเครียดออกไปคุณควรทำแต่ว่าคุณอาจจะทำไม่ได้เท่านั้นเองทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณยังข้ามไม่ได้เนาะลืมนะฮะลืมขออภัย มาดูค่ะความรู้สึกนึกคิดของคุณที่ยังมีต่อเขานะต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคุณรู้สึกนึกคิดยังไงหรือต้องการอะไรนะจากความสัมพันธ์นี้มาดูซินะชาวกรกฎค่ะขอดูหน่อยปุ๊บ The Fool นะฮะ3ถ้วย8ถ้วยชัดเจนว่าคุณเบื่อกับความสัมพันธ์นี้ The Fool นะฉันอยากเดินไปละไปข้างหน้าเริ่มชีวิตใหม่ The Fool คือไพ่เริ่มต้นเห็นไหมมีหน้าผาไปตกหน้าผาโดดหน้าผาไปเลยดีกว่าดีกว่าต้องไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่บางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะมีบุคคลอื่นด้วย3ถ้วยถ้วยแปลว่าความรักความรู้สึก3มันก็แปลว่าไม่ใช่เราอะไม่ใช่เราแค่2คนแล้ว8ถ้วยอะขอเดินถอยออกมาเถอะนะถ้ามันไม่ได้ความชัดเจนนะความรู้สึกตอนนี้เลยนะหรือคุณบอกว่าอยากถอยจากคนที่เจ้าชู้รักสนุกไปวันๆไม่จริงจังไม่ทำอะไรเลยอาจจะเป็นเด็กก็ได้เป็นคนอายุน้อยหรือนิสัยเหมือนเด็กนะทำอะไรก็ไม่จริงจังนะคุณบอกว่าอยากถอยอะนะไม่งั้นก็เป็นโสดเลยดีกว่านะไพ่ใบนี้มันแปลว่าถ้าคนที่แบบ คบกับคนนี้นะ คบกับคนนี้คุณคาดหวังแต่งงานหรือใช้ชีวิตคู่กับเขาสองคนไม่มีทางนะอิสระที่สุดเจ้าชู้ที่สุดนะ เขาเรียกว่าอะไรเดียเขาพร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้คือไพ่ของ The Fool เนาะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าถ้าคุณอาจจะยังต้องเกี่ยวข้องกับคนนี้แล้วความสัมพันธ์มันไม่ดีอ่ะคุณขอถอยดีกว่าหรือบอกว่าฉันขอถอยจากคนนี้มาเป็นโสดดีกว่านั่นคือความรู้สึกนึกคิดของคุณนะอาจจะเหนื่อยมากๆแล้วมาดูเขาบ้าง เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับคุณหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาและยังต้องการอะไรอยู่ไหมขอดูหน่อยค่ะนึกถึงหน้าเขาเนาะชาวกรกฎนะคะหรือคนที่ฟังคลิปนี้ลองนึกถึงหน้าคู่กรณีของคุณดูค่ะขอดูหน่อยนะ1ถ้วย คิงถือถ้วย 10ไม้ เขาไม่ได้คิดจะปล่อยคุณไปหรือใครไปเลยยังถืออยู่ค่ะนะคะยังแบกอยู่เลยนะคะยังแบกอยู่เลย ก็ประมาณว่า ยังอยากที่จะวนกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณอยู่แต่คุณอาจจะอยากร้องเพลงว่ามารักอะไรตอนนี้นะเพราะว่าในความรู้สึกของคุณว่าเขาไม่เลือกไม่ตัดสินใจยังนิ่งอยู่ตรงนี้แล้วจะมาบอกว่า ขอเริ่มหรือว่ายังอยากมีเรายังอยากจะเริ่มความสัมพันธ์ยังแบกไปก็ไม่ไหวมั้งนะคะไม่ไหวมั้งนะไพ่บอกว่าเขายังแบกทุกอย่างด้วยไม่ว่าจะมีคุณหรือมีคนใหม่ๆนะมีพลังงานใหม่เข้ามาแต่ก็ไม่ได้อยากปล่อยคุณไปนะมีความรักตรงนี้ด้วยนะมีความรักแต่มันเป็นรักของคิงถือถ้วยคิงถือถ้วยก็เจ้าชู้ตัวพ่อเหมือนกันบางคนไม่ได้ดูเจ้าชู้หรอกแต่เขาดูอบอุ่นเขาดู smart เขาดูแบบมี คำพูดหรือพฤติกรรมอะไรดูดีอะนะฉะนั้นใครๆก็อยากวิ่งเข้าใกล้นะเขามีเสน่ห์แหละไม่ใช่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายเสมอไปเป็นผู้หญิงก็ได้นะคะดูแบบ ใครพูดด้วยเขายิ้มหน่อยก็ทำไมน่ารักจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาอะ แบกทุกคนได้นะ แต่ไม่ได้ support หรือว่าดูแลอะไรนักหนานะเพราะว่าถ้าเรื่องของการเงินหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้โดดเด่นว่าจะดูแลได้นะฉะนั้นไพ่บอกว่า รักแบบทิ้งๆขว้างๆแล้วกันนะฉะนั้นเพราะว่าไม่ได้เลือกที่จะ มีเราอะถ้าบอกว่าไม่มีคิงถือถ้วยมาเลยขอเริ่มใหม่หรือว่าไม่มี10ไม้มาอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยนะแล้วก็มีใบอื่นที่มันดีมาเนี่ยแต่นี่เขาก็คือแบบก็แบกอ่ะก็คือปัญหาก็ไม่ถูกเคลียร์นะคะก็คือแบบว่ายังรู้สึกอยากจะกลับมาอยากจะยังมีคุณแต่ว่าก็เป็นตัวของเขาเองนั่นแหละนะคะ มาดูแนวโน้มต่อค่ะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงบ้างในช่วง 15-30 กันยา 2568 นะคะขอดูหน่อย อัศวินถือดาบ อัศวินถือดาบ เก้าไม้เท้า เก้าไม้เท้ามาตลอดเลย10ดาบ มีพลังของการปะทะหรือใช้อารมณ์คำพูดปัญหาเรื่องปัญหาเก่าๆนะคะเรื่องปัญหาเก่าๆเลยนะนี่ค่ะอารมณ์ปะทะคำพูดรุนแรงกระทบจิตใจนะใช้อารมณ์ร้อนอาจจะเห็นไหมต่างคนต่างมีดาบวิ่งสู้กันเลยนะคุณก็ได้8ดาบเขาก็มีคิงถือดาบมีอัศวินถือดาบมาอีกแล้วเก้าไม้นะคะยังแปลว่าเป็นยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นทำให้ปวดหัวปัญหารุมเร้าหรืออะไรก็ช่างยังคงเป็นอย่างนั้นเหนื่อยกว่าเดิมค่ะนะเหนื่อยกว่าเดิมในเดือนนี้อาจจะต่างคนต่างอยู่จะดีกว่านะคะพฤติกรรมของความสัมพันธ์หรือการพูดคุยอะไรมันไม่ค่อยได้ดีสักอย่างเพราะอะไรนะเพราะว่าเขาเป็นคิงถือดาบไม่ผิดนะทำอะไรหรือว่าให้คุณไปพูดอะไรก็ไม่เข้าไปกระทบ ความคิดของเขาว่าเขาผิดหรือว่าต้องเปลี่ยนแปลงอะไรค่ะนะฉะนั้นในเดือนนี้หรือว่าครึ่งเดือนหลังนี้ห่างได้ห่างนะแล้วคุณก็จะได้ฟื้นฟูสภาพจิตใจของคุณได้ด้วยแต่ถ้าเข้ากลับเข้าไป เป็นภาวะที่แบบไปกระทบกระทั่งมีคำพูดหรือพฤติกรรมอะไรที่มันแบบ สุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหากันอ่ะมันจะทำให้คุณกลับมาเครียดอีกอะค่ะชาวกรกฎเนาะนะคะก็ เป็นเรื่องราวโดยรวมนะสลับกันได้นี่ก็เว้นระยะห่างกันไปก่อนนะคะถ้าถอยออกมาได้แล้วก็ดีค่ะอย่าเดินกลับเข้าไปแต่ถ้าถอยไม่ได้ก็นั่งนิ่งๆอยู่บ้านหาอะไรทำไปก่อนละกันจะได้ไม่มีปัญหากระทบกระทั่งกันสักเท่าไหร่เนาะ ทีนี้มาดูไพ่สรุปไพ่แนะนำให้กับพวกคุณหน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ขอดูหน่อยนะคะ เด็กถือไม้การเริ่มต้นใหม่5เหรียญความขาด6ถ้วย นะคะเขาบอกว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณน่ะนะ เขาเรียกว่าอะไร พยายามพัฒนาแล้วกันนะอย่ากลับไป วนเวียนนะกับเรื่องเก่าๆนะคะถ้าออกมาจากสิ่งเก่าได้แล้วนะคะเนาะกลับมารักตัวเองแล้วมาอยู่กับตัวเองมาทำอะไรที่มันเป็นเรื่องราวใหม่ๆแล้วนะคะขอดูหน่อย อย่าลังเล เขาบอกว่าอะไร มี5ถ้วยแล้วก็5เหรียญแล้วก็6ถ้วยแปลว่าอะไร สิ่งเก่าๆที่คุณเคยคาดหวังอ่ะมันก็เป็นสิ่งเก่าไปแล้วเนาะมันเคยทำให้คุณเจ็บคุณถูกเย็นชาเพิกเฉยความรักครั้งเก่าครั้งเนี้ยนะมันไม่ได้แบบ มีความอบอุ่นหรือใส่ใจกันมานานพอแล้วนะแล้วก็ยังเป็นอะไรที่ทำให้คุณคาราคาซังไม่ชัดเจนหรือไม่เลือกไม่ตัดสินใจลองเริ่มต้นใหม่ดูบางคนอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่าที่คุณเคยรู้จักนานแล้วหรือเป็นคนเพื่อนเก่าที่เพื่อนแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองพิจารณาดูนะคะแล้วก็ ถ้าไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์นะคะการเริ่มทำอะไรใหม่ๆมันเป็นผลดีกับคุณแน่นอนนะคะเรื่องที่เห็นไหมนะคะ คุณเจอมานะก็ปล่อยให้มันเป็นอดีตปล่อยให้มันเป็นเรื่องเก่าๆไปซะนะคะลองพัฒนา ความคิดความรู้สึกความสิ่งใหม่ๆให้ตัวเองดูนะจะได้เจอกับเรื่องใหม่ๆไม่ใช่คาดหวังแต่ว่าสิ่งเก่าคนเก่าหนังสือเล่มเก่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ เอามา รีมิกใหม่นะเขียนใหม่มันก็จะเนื้อหาสไตล์ใกล้เคียงเดิมๆนะคะอ่ะมาดูกันนะใบเซียมซีอี้จิงใบที่41ค่ะเสียงฟ้าร้องดังสนั่นตัวเองต้องเข้มแข็งคุณอาจจะเป็นช่วงว่า เวลาของการเจอปัญหานะแต่นะฟ้าร้องอย่างนี้ไม่มีใครปลอบใจเราได้นอกจากใจเราปลอบใจเราเองเขาบอกว่าฟ้าร้องคุณก็ต้องเข้มแข็งเจอสิ่งไหนก็ต้องเข้มแข็งแล้วคุณก็จะผ่านได้แน่นอนฟ้าไม่ร้องตลอดไปนะปัญหาไม่มีตลอดไปนะทุกอย่างมันจะต้องมีมืดก็มีสว่างนะมีเปรี้ยวก็มีหวานฉะนั้นมีร้ายก็ต้องมีดีวันหนึ่งก็จะต้องผ่านไปมันไปได้แน่นอนนะชาวราศีกรกฎนะขอบคุณชาวส่องด้วยนะขอบคุณชาว กรกฎทุกๆคนที่เข้ามาคลิปนี้ละกันฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้แม่หมอด้วยเนาะจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปให้ดูอีกนะสวัสดีค่ะ